น้อง2ขวบอยู่ๆน้องพูดติดอ่างเกิดจากอะไรคะนะเด็ก2ขวบเต็มที่นะพัฒนาการทั่วไปไม่เอาไปเที่ยวกินน้ำเอามาแต่เด็ก2ขวบที่จะพูดติดอ่างเนี่ยส่วนมากเป็นเด็กที่พูดเก่ง แม่ไปไหนอ่ะพ่อจะไปเที่ยวสวนสัตว์นู่นนี่นั่นเลยพูดเป็นเรื่องเป็นประโยคแต่ว่าด้วยความที่เขาเก่งเกินนะคะสมองเขาไปแล้วไงคะแต่คลังคำศัพท์เขาอะยังไม่เยอะเขาก็จะแบบมีความอารมณ์แบบคิดอยู่อะว่าแบบคำนี้จะพูดว่าอะไรตะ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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือ1ห้ามล้อ ถ้าเมื่อไรล้อนะคะเด็กจะขาดความมั่นใจ นะคะไม่ต้อง correct ลูกนะคะนะไม่ต้อง correct ลูกหมายถึงว่า ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หยุดหยุดพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยพูดใหม่ซิพูดตามแม่ดูปากอะไรเงี้ยไม่งั้นเด็กก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิดอีกแล้วเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจนะคะ3ขวบปีแรกเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้เขามีความเป็นตัวของตัวเองเนาะสร้างความให้เขามั่นใจ ในตัวตนของเขานะคะแล้วเขาก็จะกลายเป็นเด็กกล้าแสดงออก